นี่คือบรรยากาศของนางแบบชื่อดังชามไอวลินโอสถานนท์และก็โยยศวดีหัสดีวิจิตรนะคะ ได้เดินแบบโชว์ชุดผ้าไหมขอนแก่นที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์แบรนด์ดัง ระดับโลกทูบแกลเลอรี่ค่ะ ในงานแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในจังหวัดขอนแก่นถึงการจัดงานมหัศจรรย์ผ้าไหมไทย เทิดไท้องค์ราชินี ที่โรงแรมเซ็นทรัลล่าแอนด์คอลเลคชั่นเซ็นเตอร์ขอนแก่น บรรยากาศในงานจัดขึ้นอย่างเป็นกันเองนะคะ โดยมีพิธีกรชื่อดังเก๋ชลดาเมฆราตรีพูดคุยบนเวทีกับนายสมบัติตรีวสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ถึงการจัดงานมหัศจรรย์ผ้าไหมไทยเทิดไท้องค์ราชินี เพื่อประกาศตัวว่าจังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดที่จะผลักดันการค้าการตลาดผ้าไหมขอนแก่น ให้เป็นศูนย์กลางแฟชั่นผ้าไหมในภาคอีสาน และจะพยายามตีตลาดโลกเนื่องจากปัจจุบันในจังหวัดขอนแก่นค่ะมีความพร้อมมากในด้านคุณภาพของผ้าไหม สามารถนำมาตัดเย็บเสื้อผ้าได้หลากหลายสไตล์และงดงาม ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะ จะมีการประกาศศักยภาพผลผลิตผ้าไหมของขอนแก่น ระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่นค่ะ
พระชนมายุ 80 พรรษานี่ก็ทำถวายสุดชีวิตเลย
อา เห็นไหมคะ
นี่แหละภาคประชาชนเป็นอันดับแรกและ
แรงกายแรงงานแรงใจ
ใช่แล้วก็ภาคสังคม
ค่ะ ค่ะ
ที่สื่อมวลชน ภาคพี่น้องราชการหน่วยงานราชการเนี่ยก็เป็นหน่วยกลไกฟันเฟืองสนับสนุนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เราจะทำยังไงให้
ค่ะ
รู้ว่าของดีๆอย่างนี้
ค่ะ
เราไม่ใช่ออกแบบเพื่อที่จะให้คน เขาเรียกว่าคนที่มีเงินหรือมี ว่าพูดง่ายๆว่าคนชั้นสูงมีโอกาสพิเศษไม่ใช่เราสามารถที่จะ
มีโอกาสพิเศษ อา ใส่ทุกวาระโอกาส
ใส่ทุกวาระได้ที่ผมได้กราบเรียนเบื้องต้นนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งการจัดงานดังกล่าวนะคะ ถือว่าเป็นการผนึกกำลังครั้งแรกของส่วนราชการจังหวัดขอนแก่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรมหม่อนไหม พาณิชย์จังหวัดขอนแก่น อุตสาหกรรมขอนแก่น และจะทำให้ผ้าไหมในขอนแก่นนะคะ กลายเป็นที่นิยมในระดับสากล จากนั้นชามไอวลินโอสถานนท์และก็โยยศวดีหัสดีวิจิตรค่ะ ได้พูดคุยบนเวทีกับคุณเก๋ชลดา ถึงการแต่งตัวด้วยผ้าไหมในปัจจุบันไม่ได้ตกเทรนอย่างที่ใครคิดนะคะ เพราะว่าขอนแก่นจะเป็นจังหวัดที่มีผ้าไหมสีสวย เพราะขอนแก่นนั้นเป็นจังหวัดที่มีผ้าไหมที่มีสีสดแล้วก็สีสันสวยงามค่ะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นใส่ได้ ผู้ใหญ่ใส่ดีนะคะ เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และผ้าไหมไทยสวยงามกว่าผ้าชนิดไหนๆในโลก ต่อจากนั้นเหล่าดีไซเนอร์แบรนด์ดังระดับโลกทูบแกลเลอรี่ค่ะได้กล่าวถึงการจัดแฟชั่นโชว์ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะคะ มีดาราแล้วก็นางแบบชั้นนำของเมืองไทยค่ะมาร่วมเดินแบบชุดผ้าไหมในคอลเลคชันกินรี เสื้อผ้าหลายสไตล์สวยอินเทรนด์แบบผ้าไหมไทย มีความงดงามมีเอกลักษณ์ด้วยเซ็ตเสื้อผ้าใส่แล้วสบายสีสันสดใส เสื้อผ้าชุดทำงานสง่างดงาม แล้วก็ยังมีเสื้อผ้าออกงานมีเอกลักษณ์ด้วยผ้าไหมไทย ซึ่งสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจไปร่วมงานก็สามารถไปได้ที่งานมหัศจรรย์ผ้าไหมไทย เทิดไท้องค์ราชินี ไปชมแฟชั่นโชว์ได้นะคะในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ รวมไปถึงชมนิทรรศการที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ อาทิมีการถ่ายทอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถที่ทรงมุ่งมั่นพัฒนาผ้าไทย รวมถึงนิทรรศการดอกไม้นานาพันธุ์ที่คัดสรรความสวยงาม และภาพยนตร์3มิติเรื่องราวของเส้นไหมตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 29 กรกฎาคมนี้ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่นค่ะ
เนี่ยนะคะอย่าลืมนะคะวันที่ 27 ถึง 20 เราจะมีการ